อ่า
กอดไปกอดมา
ครับ นี่อีกเนี่ยว่างๆเนี่ยทาให้หมดสิ ทาให้เต็ม อ่า โอเค เอาล้อรถสีเขียว จุ่มก่อนล้างผู้กันก่อน สีเขียวล้อรถสีเขียวสิ
เอา รถสี
มันก็สีเดียวกันหมดสิ สีเหลืองก็ได้เอาเลย
ดูมันสวยเนาะ
โอเคโอเค
ยังไงมันสวยเนาะ
อ๋อโอเคสวย โอเคเสร็จยังตรงนี้เหรอสีอะไร สีเหลืองเหมือนกันนะ
เหลืองเหมือนกัน
เสร็จยัง
เสร็จแล้ว
เย้